คาต้นเราสิปาดเป็นยิ้มกินเลยโดยบ่ต้องตัดออกเด้อบ่ตัดออกเออลองเบิ่งดูโอ้โหมีดก็โอ้ยเอาด้านผิดเนาะเออ ลงมายาวๆเออจั่งซั้นน่ะเบิ่งดูฝรั่งปลอดสารเด้อค่ะหาเบิ่งซูมซูมใกล้ๆนี่หน่วยใหญ่ให้อะเอออุ้ยแม่มันสุกเด้อเด้อเนี่ยเนาะได้แล้วโอ้โอ้ยนี่เบิ่งดูนี่เออนี่ส่งสิเมื่อยเนาะหึแต่มาลองเครื่องนึงหากินดูยายอืม
หวาน
อืมแซ่บอ่ะอืมดีแม่มันหนาเสื้อหน่วยใหญ่อ่ะแม่เอาหนาไปใกล้ด้วย <laughs> หนายายหนายายก็
แม่
ฝรั่งทำกัน
แม่แม่แม่มันสั่น
อืมแซ่บแม่
สุกกูเขา
เอาปาดมาอีกปาดมาเนี่ยอืมเบิ่งอืมแซ่บนั่งดี
จับเอา
อืมดู
เอาต้นตำ
อืมได้แล้ว
อืม
อืมแซ่บงั้นกัดกัดทั้งนี้ด้วยกัดทั้งหน่วยด้วยอ่ะลองดู
ไม่ไม่กัน
อืมบื้ยบ่มีแขวก็กินได้เด้อเนี่ยอืม
อืมกรอบกรอบกรอบ
อืม กรอบกรอบแซ่บเลยสุดยอดด้วย
อืม สุดยอด
โอ้ยย่านมีดเด้
อืม